สวัสดีครับพี่น้องเจอกันอีกแล้วครับกับบ่าวหมีครับผม วันนี้ก็จะมาเฮ็ดกับข้าวกิน ตอนเย็นเนาะครับผม หลังจากเลิกงานมาครับผม อันดับแรกเลย ทอดไข่ดาวกันครับ ทอดไข่ดาวครับผม น้ำมันร้อนแล้วลงไปครับผม มื้อนี้กัน ทอดไข่ดาวกับ ผัดกะเพราหมูสับครับผม มาแซ่บๆ นำกันกับบ่าวหมีเด้อพี่น้องเด้อ กินข้าวแลงนำกันครับ ก่อนสิแซ่บสินัวก็อย่าลืมครับผม กดซับสไครบ์กดไลค์กดแชร์ให้บ่าวหมีนำครับ <laughs> เบิ่งไข่ดาวบ่าวหมีครับผม บ่เป็นไข่ดาวเลยครับพี่น้องเอ้ย เดี๋ยวขอทอดไข่ดาวแป๊บนึงครับผม ทอดไข่ดาวเรียบร้อยครับพี่น้อง ฉ่ำๆ เลยครับผม โอ้ ไข่ดาวบ่าวหมีก็เป็นจังซี่เนาะพี่น้องเอ้ย เป็นหยัง บ่เป็นหยังครับ ทอดเองกินเองครับพี่น้อง ต่อไป ผัด กะเพราหมูครับ นี่ กะเพรานี่ก็ เครื่องบ่าวหมีใส่กับหมูไปเรียบร้อยแล้วเด้อครับผม ใส่น้ำมันหอย น้ำปลาชูรสอิหยังก็ใส่เครื่องไปเรียบร้อยครับผม ใส่พริกป่นผัดครับผม ไปลงกระทะเลยครับผม ว้าว ลงไปแล้วครับผม เอาหมูลงกระทะเรียบร้อยครับคลุกเคล้าให้เข้ากันกับเครื่องปรุงครับผม เป็น สูตรบ่าวหมีเหรอครับผม ผัดกะเพราแบบมั่วๆแล้วครับ <laughs> ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้บ่าวหมีนำนะครับพี่น้อง บ่าวหมีตำพริกป่นใส่กับกระเทียมครับผม แล้วก็เอามาผัดกับหมู พอมันสุก เครื่องนี่ก็คือว่าใส่ไปเรียบร้อยแล้วนะครับผมเพื่อบ่เป็นการเสียเวลาเนาะมันหิวข้าวครับ ใส่เครื่องไปเรียบร้อยแล้วผัดให้มันสุกเรียบร้อยครับผม กะเพราหมูสับครับผมแต่ว่าใส่พริกป่นนะครับผม พริกป่นตำใส่กับกระเทียมครับ เติมน้ำล้างครกลงไปครับผมน้ำล้างครกที่ตำ กระเทียมครับ ไอ้พริกป่นนะครับเติมลงไปครับ ไฟอ่อนๆ รอให้หมูสุกครับผมพี่น้อง รอหมูสุกจักหน่อยก่อน ซิมเบิ่งมันแซ่บบ่ครับ คิดว่าน่าจะแซ่บแล้วครับ ผัดเองกินเอง ผัดเองกินเอง ก็อร่อยเหมือนกันนะเนี่ย <laughs> ผู้เดียวครับมื้อนี้ ครับพี่น้อง หมูสุกแล้วครับผม เมื่อกี้ก็ซิมเบิ่งแล้ว บ่ได้ถ่ายเบิ่งเด้อพี่น้อง แซ่บแล้วครับ ใส่ใบกะเพราลงไปครับผม เป็นที่เรียบร้อยแล้วครับพี่น้อง บัดนี้ เดี๋ยวก็จะตักราดข้าวไปเลยครับผม ราดไปกับข้าวกับไข่เจียวเมื่อกี้นี่แหละครับ มาแซ่บๆนำกันเด้อพี่น้องเด้อ เรียบร้อยแล้วครับพี่น้อง กระเพราหมูสับไข่ดาว สูตรบ้านๆของบ่าวหมีเองครับผมพี่น้อง มาแซ่บๆนำกันครับผม เดี๋ยวขอตัวไปกินข้าวก่อนนะครับพี่น้อง จั่งใดก็อย่าลืมนะครับ ฝากกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ เพื่อเป็นกำลังแรงใจให้บ่าวหมีนำเด้อครับพี่น้อง ก็ขอบบุญขอบคุณครับผม ทุกซับ ทุกไลค์ ทุกการติดตามเนาะครับพี่น้อง ทั้งเก่าและใหม่ครับผม ขอให้เป็นกำลังแรงใจให้บ่าวหมีไปตลอดเด้อครับพี่น้อง ฝากนะครับผม ฝากบ่าวหมีนำครับ อย่าลืมกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ เป็นกำลังแรงใจให้บ่าวหมีนำเด้อครับพี่น้อง ขอตัวไปกินข้าวแลงก่อนครับ สวัสดีครับผมพี่น้อง พ้อกันใหม่คลิปหน้าครับผม